สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมอยู่กับ Crazy Korn นะฮะตอนนี้เราอยู่กับเกมมือถือ นะครับผมก็ เป็นจากของญี่ปุ่นนะครับจากญี่ปุ่นนะฮะชื่อเกมว่า Echoes of Pandora นะครับน่าจะใช่นะ Echoes of Pandora ตัว A ตัว O ไม่รู้นะช่างมันนะครับอ่านผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็เป็นเกม แนว Action นะครับผมเกี่ยวกับสาวโมคือเป็นคล้ายๆรถถังละ นะครับแต่มาในธีมของ สาวสวยอะไรประมาณนี้อ่ะ นะครับเข้ามาแล้วนะครับผมก็นี่เป็น หน้าตาของเกมนะครับผมหน้า interface นะครับผมไปเลยอ๋อนี่ครับ Pandora นะครับผม Echo of Pandora นะครับ O กับ A เมื่อกี้เหมือนกันนะครับขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมไปดูในเรื่องของการเล่นกันเลยกัน นะครับมันจะมี โหมดก็เยอะนะนะครับนี่ยังเป็น coming soon นะครับผมนะครับผม action ตรงนี้นะครับผมก็คือ เราจะเข้าไปเล่นนะครับผมก็นี่ฮะมันจะเป็นดาวแบบนี้ใช่ไหม กดเข้าไปเลย นะครับนี้ผมน่าจะจำไม่ผิดเล่นค้างไว้ใช่ไหมครับตอนช่วงแรกๆนะครับเราจะลงได้แค่ทีมเดียวนะหลังๆก็จะลงได้2ทีมแบบนี้ นะครับรางวัลที่จะได้นะครับผมวันนี้เปอร์เซ็นต์ในการเคลียร์ถ้าจำไม่ผิดนะครับเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค เนี่ยเริ่มใหม่เลยเหรอนะครับโอเคไม่เป็นไรครับเนี่ยครับ2ขั้นนะครับผมก็จะมีเรื่องนิดๆหน่อยๆนะครับนี่นะเกมนี้จะมีแต่สาวๆนะ ที่เปิดมา <laughs> นะครับโดยบางคนก็ทรงดีบ้างนะครับโลลิบ้างอะไรบ้างนะครับเช่นนี่นะ พึ่มพั่มกันเลยทีเดียวเชียวแหละนะครับผมโดยตัวเราตอนนี้มี2ทีมแล้วนะครับ ก็จัดแบ่งให้ดีแล้วกันนะครับผมซึ่งทีมจะมีแต่ละทีมจะมีกระสุนอยู่5ครั้งนะครับผมก็คือในการต่อสู้นั่นแหละมันจะเสียกระสุนแต่ว่า ตามด่านก็จะมี กระสุนให้เพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับ เราเอาทีนี้ ไปเคลียร์นี่ก่อน นะครับบางทีมันจะมีเนื้อเรื่องด้วยในฉากนะครับผมก็ ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันอ่านไม่ออกนะครับก็มั่วๆไป <laughs> นะครับเราทำการโจมตีครับผมเรากดคลิกเลย ที่ศัตรูนะครับมันก็จะเดินไป นะครับแบบนี้นะฮะ โอเคครับผมก็จะทำการอันนี้เป็นทีมของเรานะครับผมอันนี้จะเป็นหัวหน้าเป็นกัปตันละกันนะครับถ้ากัปตันตายก็จบเลยนะครับส่วนนี้จะเป็นพวกคล้ายๆพวก ลูกน้องเราแหละนะครับคอยรับมือรับเท้านะเห็นไหม defense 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 นะครับผมอ่านถูกว่าไม่รู้แต่ผมจำมาจากเกมภาษา <laughs> นะครับ นี่ก็จะเป็นค่า stat ของแต่ละตัวละครนะครับ มี security โอเค skill ของตัวนี้บอกว่านะครับไม่รู้เหมือนกันอันนี้จะเป็นรูปแบบ การจัดทัพนะครับผมซึ่งก็จะมีค่า ไม่เหมือนกัน นะฮะ มีค่าไม่เหมือน นี่ละกันนะครับคือมันจะบวกแสดง stat ไม่เหมือนกันเห็นไหมบวกโจมตีบวก defense ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด นะครับของรถถังนะครับจะเป็นรูปนี้อันนี้เป็นของคนนะครับ อันนี้เป็นของป้อมปืนเนาะดูจากรูปภาพนะครับซึ่ง นั่นแหละนะครับอันนี้เป็นอันนี้อะไรไม่รู้นะไม่มั่นใจ <laughs> นะครับเราก็เลือกไป2อันแล้วกัน เรามีคนเยอะไหมเราก็ดูว่าเราจะแผนไหน แค่นั้นแหละ นะครับอาหารนี้แล้วกันครับเรามีแต่รถถังนะฮะรถถังจะเป็นพวกนี้รูปรถถังใช่ไหม รูปรถถังอ๋อนี่อันนี้จะเป็นรูปที่ผมงงตอนแรกดูตามรูปครับผม อันนี้กัปตันครับถ้าเป็นคนก็จะเป็นแบบนี้ กดดูได้ไหม ชึบ โอเคไม่มีอะไรครับผม นี่เป็นระบบใส่ของ เดี๋ยวรวบรัดไปเลยแล้วกันนะครับ อ้าวใส่ไม่ได้ว่ะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันครับ ไปครับผมเราก็ลุยกันเลย
出撃準備。
มาแล้วครับผม ตัวเกมก็จะเป็นในลักษณะนี้นะฮะเราสามารถบังคับ ได้เลยนะครับส่วนการยิงมันจะยิงเองครับผมเราแค่บังคับในการหลบกระสุนหลบระเบิด หรือหลบอะไรต่างๆนะครับ อะไรแบบนี้ นะครับด้านล่างก็จะเปลี่ยน formation นะครับผม ซึ่งการเปลี่ยน formation เราสามารถหมุน ได้แบบนี้เห็นไหม เห็นจุดฟ้าๆไหมตรงกลางนะครับเราเปลี่ยนได้ ปึ๊บแน่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเปลี่ยนแนวได้นะครับส่วนอันนี้มันก็จะ auto อยู่แล้วนะครับผมซึ่ง auto เกมนี้ ก็จะมี auto แบบ attack นะครับแล้วก็ random attack นะครับอันนี้เหมือนจะ attack แบบ fix อะเนี่ย fix position นะครับเหมือนยืนยิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเขาก็ recommend ไว้นะครับก็แล้วแต่อันนี้ random attack มันก็จะเดินยิงมั่วไปนะจากที่ผมใช้ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับเห็นไหมมันก็จะอื้อ
私の火力に
ยืนยิงนะครับบางทีก็ไม่ค่อยหลบนะหลบบอทอะไรอย่างเงี้ย
逃げ出すありませんわよ。
ในส่วนที่เป็น skill
支援要請。支援要請。
นะครับผมซึ่งก็แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันครับอย่างบางตัวละครก็จะแบบ เรียก ผลล่มลงมาแล้ว ลองดู มีแต่ทางผู้หญิงแหละนะครับจบพอดี <laughs> นะครับในการเล่นแค่นี้ ง่ายมาก
皆さん大義でした。怪我人はおりません。
โอเคครับผมแค่นี้ จบแล้วนะครับการเล่นนะครับแต่ไม่ใช่จบด่านนะก็คือด่านหนึ่งมันจะมีให้สู้เยอะ มากๆนะครับผมก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเยอะ <laughs> นะครับโอเคมีอะไรบ้างครับตรงนี้ตัวละครเราก็จะสามารถกด ไม่ได้ใช่ไหมมี skill ของทีมนะผมว่านะหรือเปล่า อันนี้คืออะไรไปกดลองดู ออกมาเลยเหรอ โอเคครับเมื่อกี้มันออกปุ่มนี้มันออกมาจริงๆด้วยนะครับ อันนี้ก็ออกอันนี้ก็ออกงงเหมือนกัน นะครับทีนี้เรามาดูปุ่มอื่นๆระบบอื่นมันจะมีกลางวัน เฮ้ยมันมีการเดินเองด้วยเหรอ อ๋อไปนะจุดนี้ ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือเงินนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้แบบนี้นะครับ อันนี้คือค่าการเล่นใช่ไหมใช่แหละ นะครับผมแล้วก็อันนี้นะก็จะบอกว่าเฮ้ย มีการเล่นคืออะไรนั่นแหละนะครับผมก็ ให้อ่านออกอ่านไปเลยนะครับ อันนี้แค่สับเปลี่ยน รถถังไม่มีอะไรนะครับส่วนนี้จะเป็นในเรื่องของการ เพิ่มพลังของสาวๆมันเป็นการเพิ่มความ ยังไงเนี่ยเพิ่มความเนี้ย นะครับมันจะมีสงสัยมันจะมีจีบหญิงด้วยนะเดี๋ยวจะว่ากัน นะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับส่วนนี้เป็นจดหมายเนาะก็ไม่มีอะไร โอเคก็วิธีการเล่นก็พอทราบแล้วนะฮะเดี๋ยว ออกไปด้านนอกก่อนละกันนะครับดูระบบอื่นกันบ้าง โอเคออกมาแล้วนะครับถ้ามีแบบนี้เหมือนจะเราจะเข้าไปเล่นต่อได้นะครับผมก็กดรูปอย่างเงี้ยนะครับตอนที่สู้อยู่ นะครับแล้วออกไปหน้าหลักเลยดีกว่านะครับ เอ๊ะหน้าเมื่อกี้มีอะไรหมดกัน เข้าไปดูก่อน เบื่อลืม โอเคครับผมตรงนี้ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมมันว่า น่าจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะนั่นแหละนะครับผมก็จะแบบได้ของรางวัลอะไรอย่างนั้นนะครับออกดีกว่า <laughs> อันอื่นๆมีอะไรบ้างครับเริ่มอันนี้ก่อนเลยแล้วกันก็ดูจากรูปนะครับผมเดาแน่นอนว่ามันคือพวก ดันลงดันหาเงิน หา material EXP ใช่ไหมกดเข้าไปดูก่อน เนี่ยหาพวกของลุยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ กดลงไปครับกดไม่ได้ด้วย ทำไมวะ นี่งง มีเวลาลงไหม หรือยังไง งงจังเลย โอเคครับ ไม่รู้มันคืออะไรนะผมใครรู้บอกด้วยนะก็งงๆเหมือนกัน <laughs> ส่วนด้านนี้ครับผมไปดูกันโอ้ถ้าเป็นแบบนี้น่าจะเป็น PVP แน่ๆนะครับนี่ออโต้ไปเลยแล้วกันนะเขาจะใส่ทีมที่ดีที่สุดมาให้เรานะครับแบบนี้นะเราก็กดเข้าไปเลือกทีม นะครับจากนั้นเริ่มสู้ครับผม เอ๊ะอันนี้คืออะไรครับ อีกแล้วอ๋อนี่ไงเซต1เซต2โอเค เมื่อกี้น่าจะเหมือนกันเนาะ ไอ้ตรงลงดันเมื่อกี้ มาแล้วครับผมเราก็ทำการจะเริ่ม PVP นะครับซึ่งไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้นนะครับผมออโต้อย่างเดียวนะครับก็ เสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมนะโอ้โหฝั่งนี้ก็มีเจ๊
敵の動きなどハエが飛び回っあれにしようかしら。
สดุน นี่เราจะกด ออกก็ไม่ได้ใช่ไหม
あれにしようかしら。
これにしようかしら。
นี่ฮะก็คือเล่นอย่างนี้เลยดู
照準を合わせて。
แบบซึ่งหน้าง่ายๆเพลินๆนะครับฝั่งเรายังไม่ได้ใช้
私だって少し努力すればできるの。
skill เลยนะ ยิงไว้
たまには実力見せてあげてもいい。
ฮัลโหลมอน let's go
たまには実力見せて。支援要請。支援要請。現実を見なさい。あなたたちは弱いの。
เรียบร้อยนะครับก็นี่คือเป็นการ
現実を見なさい。あなたたち弱いの。現実を見なさい。
PVP สำหรับเกมนี้นะก็บังคับเลยไม่ได้
あなたたちは弱いの。
นะครับผม สร้างทีมขึ้นมาให้แข็งแกร่งแล้วก็ปล่อย
現実を見なさい。
auto ไปเลย
あなたたちは弱いの。現実、あなたたちは弱いの。
นะครับ กดอะไรได้บ้างนะครับก็คงจะมีคำอธิบาย
現実を見なさい。あなたたちは弱いの。
คร่าวๆแล้วก็อันนี้ก็คงจะเป็น rank เนาะ
現実を見なさい。
ได้
あなたたちは弱いの。
เงินตามลำดับ ขั้นตอนกันไป
現実を見なさい。
นะครับที่หนึ่งนะครับผมเลข 45ครับผมตามนั้น
あなたたちは弱いの。現実を見なさい。あなたたちは弱いの。
ร้านค้าของ
現実を見なさい。あなたたちは弱いの。
PP ใช่ไหมนะฮะก็มาซื้อได้เลย
現実を見なさい。
นะครับนี่
あなたたちは弱いの。
ร้านค้าเยอะแยะมากมายนะครับผม อันนี้ refresh ใช่ไหมได้ 4-5 ครั้งนะครับผมก็ดูครับผมพลัง พอบอกใครก็เล่นกับคนนั้นนะครับผมอย่าไปเล่นคนที่เยอะนะถึงจะแพ้เอานะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันเหมือนเดิมเอาใหม่เราจะต้องลงให้ได้ครับผม เรากดสิ มันไม่ให้ลงนะไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือยังไง นะครับผมใครรู้ก็ แจ้งกันด้วยแล้วกันนะครับส่วนตรงนี้ครับมีอันเล็กๆเดียวกันเนาะ โอเคอันนี้จะไม่มานะ ทีนี้ครับผมเรามาดูในเรื่องของเรียงกันไปเลยนะ Pandora นะครับผมก็ยังดีนะมีภาษาอังกฤษ มาให้นิดๆหน่อยๆ Pandora ก็คือเข้ามา ปรับเข้ามาจัดการนะครับของทีมเรานั่นแหละนะครับผมก็จะมีเรื่องของ skill ที่ยังไม่ผ่านก็ผ่านด่าน 2.1 นะครับผมลองไปดู เดี๋ยวลองผ่านให้แล้วกัน โอเค up เลยครับผมนี่มีของครบ up เลยบอกตังค์ เราจะเพิ่ม ตรงนี้ทำไมล่ะ ทำไม up ไม่ได้ ไม่ก็ อะไรไม่พอหรือเปล่า โอเค up ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับต่อมาครับคิวปิด มันก็อันเดิมนะ ผม up ไม่ได้อะงง นะครับไม่เป็นไรช่างมันนะครับ <laughs> อันนี้นี่คือการเปลี่ยนนะครับจาก RR เป็น SR นะครับผมซึ่งตัวละครนะครับผมเปลี่ยน rank ได้ตลอด นะครับส่วนนี้เป็นการใส่ item นะครับ up ได้ไหม อยากรู้เหมือนกัน up ได้ครับผมนี่ ใช้ของที่ ปึ๊บใช้ของที่เราไม่ใช้ครับผม กดไปเลย กดสิ เริ่มงงแล้วนะ โมโหแล้วนะ ทำไมอัพไม่ได้ ก็คือวิธีการอัพอย่างนี้แล้วกัน อัพไม่ได้ครับงง เงินไม่พอหรือยังไง ออกไป เงินไม่พอ นะครับโอเค เรามาดูคนอื่นกันบ้างมีอะไรบ้างอีกมีอะไรบ้างอีกกดนี่ครับผม เราตั้งแนวนอนนะครับ แชร์แชะได้หมดนะครับแล้วแต่ชอบเลย แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นคอสตูมแหละแต่ยังกดไม่ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรน่าจะเป็นการอัพ แรงปะ ไม่รู้อ่ะ นะครับนี่ อัพดาวใช่ไหมใช่แหละอัพดาวครับผม งงวย โอเค ก็มีของอ๋อนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็ต้องมีไอเทมแบบนี้นะครับอันนี้ก็ต้องมีไอเทมแบบนี้เพิ่มดาวนั่นเอง นะครับเอาต้องมีดาวแล้วอัพ โอเค here we go อัพไม่ได้ก็ไม่อัพครับก็ให้รู้ว่าอัพตรงไหนแล้วกัน นะครับส่วนด้านล่างเป็นรูปให้ดูว่าตอนสู้มันจะเป็นแบบไหนนะครับตรงนี้เป็นหัวใจครับผม มีการจีบกันเล็กน้อยนะครับให้ของขวัญได้ด้วยนะแต่ไม่รู้ให้ยังไงก็ยังไม่มีมั้ง นะครับแล้วก็ความอันนี้ได้เป็นความพึงพอใจนะครับไม่ทราบว่ามัน ต้องทำอะไรยังไงบ้าง นะฮะ Basic ability นะครับผมก็อันนี้เป็น ability นะฮะเปลี่ยนตัวกันบ้าง ใส่ไอเทมครับผม ใส่ไม่ได้ อาจจะไม่ใช่ของเขาใช่ไหม โอเคแล้วมันมีโชว์แล้วทำไม <laughs> นะฮะไปลองกันดูแล้วกันผมก็งงๆนะมั่วๆเหมือนกัน นะครับระบบต่อไปก็ formation เป็นการจัดแผนนั่นเองนะครับจะจัดทีมจัดแผน ไม่มีอะไรมากทีม1ทีม2ทีม3อนาคตนะครับผม แล้วก็มีเซฟด้วยนะครับ จากนั้นครับ order ครับผม order คงคาดว่าจะเป็นกาชาปองนั่นแหละนะครับเฮ้ยของนี้เจ๋งว่ะ นะมีหลากหลายนะฮะเปิดได้แค่ครั้งเดียวนะเดี๋ยวลองดูก่อน เอาละครับนี่ก็เป็น บรรยากาศการสุ่มกาชานะครับผมซึ่งมันก็จะรีไปเรื่อยๆนะฮะก็ สุ่มหา SSR ครับผมนี่เป็นไงนะครับไอตัวล่างนี่คือ SSR ที่แบบจะได้รับนะครับไม่ใช่ว่าได้นะได้คือตัวข้างบน นะครับก็สุ่มเอานะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันก็กดตรงนี้ครับผมเริ่มใหม่นะครับก็ สุ่มให้ได้ SSR กับ SR อย่างละตัวก็ได้หรือมันจะมีสิทธิ์เป็น SSR 2 ตัวไหมไม่รู้นะครับนี่ SR อย่างเดียวเลยนะครับไม่มี SSR เลยก็รีไปนะครับไม่รู้ว่ารีได้กี่ครั้งนะครับแต่ว่าก็รีมานานแล้วนะครับคนนี้น่ารักทีเชียว นะครับก็เลือกเอาครับผมสำหรับ5คน SSR ตัวนี้ว่า อยากจะได้ใคร นะครับรักใครชอบใครก็ประมาณนี้นะครับก็อ่านไม่ออกเหมือนกันว่าใครความสามารถอะไรอ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งแล้วกันนะฮะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็จริงๆอยากจะลองดูมันจะได้ SSR อันนี้น้องน่าจะได้ SSR ยังไงก็1ตัว นะครับผมผมก็เพิ่งสังเกตอันนี้เดาถ้าอ่านไม่ออกหรอกแต่มันเขียนไว้เพราะไม่เคยได้ SSR 2ตัวเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังได้ SR อีก3นะครับก็อันนี้คือผม ลองรีแล้วมันน่าจะดีที่สุดแล้วมั้งนะครับผมยังไม่เคยได้ SR 4แล้วก็ SSR 1 เลยนะครับจัดไปครับผมไป กดตรงนี้ครับเรียบร้อยครับผม นะครับ ก็มีเปิดให้ดูหลากหลายเยอะแยะเฮ้ยอันนี้อะไร ขายใช่ไหมขายที่ซ้ำครับผม ซึ่งตัวซ้ำไม่มั่นใจว่า ทำอะไรได้นะอาจจะไป up level อะไรก็ได้นะผมลองขายดูแล้วกัน นี่มันก็จะได้เงินกับ ไอ ของประหลาดเมื่อกี้มานะฮะ มาเปิดอันนี้ดีกว่าครับผม 1,500 ไป มันจะเป็นยังไงนั้นนี่มีรถไฟมานะครับ นั่งรถไฟมาแหละ SR สีเหลืองนะครับกด skip ไปเลยแล้วกันนะครับเสียเวลานะครับผม
指揮官でいらっしゃいますか？
R อย่างเดียวด้วย เรื่องของเรื่อง skip ไม่มี SR เลยมีแต่ SR นะครับ ก็โอเคอันนี้คือกาชาปองนะครับ ก็มันคือกระเป๋าของที่มีอยู่นั่นแหละ แล้วก็เบส อันนี้ครับผมอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจผมไล่ให้ดู ลองดูกันแล้วกันคาดว่าน่าจะเป็นผสมของ หรืออัป เกรด up level อะไรสักอย่างนะครับอ่านไม่ออก <laughs> อันนี้เป็นระบบหาของครับ หา XP นะครับเอาตัวที่ไม่ใช้ หรือใช้ก็ได้ไม่ต้องไม่ผิด แต่ห้ามซ้ำกัน แบบนี้นะครับสัก5คนนะครับก็จะ กดได้กดได้ไหม นี่กด8 ชั่วโมงอะไรเนี้ยนะครับผมก็ไปลองดู นะครับ ไม่เข้าใจกดตรงนี้นะฮะไปดูภาพ อ่านไม่ออกดูภาพครับผม โอเค อันนี้อ่านเดียวกัน ด้านล่างครับมันคืออะไรไม่รู้ครับ <laughs> บอกได้เต็มปากเต็มคำ ไอ้ป้อมปืนเหรอ นี่กดครับผม ไม่รู้คืออะไรลองไปดูแล้วครับ มันให้เราไปลุยครับผมไปลุยก็ลุย ลุยกับป้อมปืนนะฮะโอ้ โห ไม่ลดเลยว่ะ นะครับไม่เป็นไรครับยิงไปเรื่อยๆ อาจจะไว้หาของนั่นแหละ ไม่ลดเลยอ่ะ หรือตัวละครเรามันกระจอกอยู่ อันติไปลูก
ライン専用アーマーの威力を支援要請。
บึมบัมบึมบัม
現実を見なさい。
เอาเหมือนเอาไว้ทำ damage ปะ
あなたたちは弱いの。
มันมีเวลาบอกอยู่นะเดี๋ยวลองดู ว่าจะได้อะไร นะครับ
面白い。現実を見なさい。
มา
あなたたちは弱いの。
ไปจะหมดเวลากันแล้วนะครับดูว่าจะได้อะไรนะสำหรับ การลงอะไรตรงนี้นะสู้กับป้อมปืนนะครับ
私の火力にみんなは私が守る。
โอเคเรียบร้อย victory ซะอย่างนั้นนะครับผมก็คือมันคงจะให้ ทำ damage ละครับมั้งนะครับผม ไม่มีอะไรเลย โอเค เหมือนฝึกซ้อมดีๆแล้ว นะครับ คำที่อ่านตรงนี้นะผมเมื่อกี้ผมกดเข้ามาจะเป็นแบบ นี่นะครับเหมือนจัดตกแต่งบ้านนะยังเป็น โซฟาเฟอร์นิเจอร์ยังเป็นกล่องอยู่เลยนะครับเป็นแพนโดล่าด้วยโคตรเฟี้ยว นะครับผมก็เนี่ยฮะเอาตัวละครมาลง เซต ได้นะครับ สามารถ แชร์ถ่ายรูปเท่ๆได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ ต้องใช้อะไรไม่รู้ว่ากดไปดูกดไม่ได้ครับมันต้องมีบัตรอะไรสักอย่างเมื่อกี้ ส่วนอันที่สองคล้ายๆรูปหม้อนะครับ ไม่ทราบมันคืออะไรก็ผมก็เอาสาวมาลงละสองคนนะครับเอาอีกหนึ่งคนแล้วกันไป ชึบ นะครับก็คาดว่าน่าจะได้ของพวกนี้แหละ นะครับในการ สร้างของนั่นแหละก็ดู เล่นกันใหญ่เลยนะครับดูน่ารักดีนะ <laughs> นะครับต่อมาผมเป็นบ้าน ออกมาเหมือนกันด้วย อันนี้ล่ะ โอเคเหมือนกัน โอเค ต่อมารูปอันนี้ครับ เป็นการตกแต่งบ้านนะผมโดยใช้ ค่าเนี้ย นะครับไม่รู้หาไงอ่ะ นี่จัดแต่งได้ด้วย นะครับหมุนใช่ไหมหมุน นอนเดี๋ยวนอนตรงนี้ นี่มาก่อน มาแบบนี้นะครับพื้นล่ะ นะครับก็ซื้อไม่ได้นะไม่รู้ซื้อยังไงนะครับผมก็มีหลากหลายนะครับอย่างมีพรมใช่ไหม ซื้อได้ไหม ไม่ได้นะครับก็ลองไปหาวิธีกันนะผมก็ไม่รู้กัน พูดกันตรงๆเลยแล้วกันก็ อะไรอย่างเงี้ยนะมีคนนั่งได้สองคนแล้วมีคนมายืนได้ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้กระเถิบ แบบนี้ โอเค ก็จัดแต่งได้เรื่อยๆนะครับ มีของอะไรให้ซื้อก็ซื้อได้นะครับตรงนี้มีหลากหลายมากมาย นะครับเราไม่รู้ว่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับ อันนี้เป็นอะไรเฮ้ยอันนี้โอ้โหหายหมดเลยเว้ย เซ็ตใหม่หมดเลยเมื่อกี้ หายหมดเลยอ่ะโอเคก็ล้างไพ่ครับผม นะผมไปกดล้างมาแล้ว ตามนั้น เอากลับคืนยังไงเนี่ย โอเคก็ผมจะไปกดนะครับ นะ โอเค ไปดีกว่าครับผมตรงนี้ เพราะว่าหายไปหมดเลยนะอันนี้ก็ซูมครับผมซูม แล้วก็แชร์ออก โอเคนี่คืออะไร มีเลเวลขึ้นด้วยนะครับก็ เหมือนต้องมีให้ครบใช่ไหม เดานะครับต้องมีให้ครบพวกนี้ก่อนไม่รู้มันถึงจะแบบ level up อะไรได้ นะฮะก็ไปลองกันดูแล้วกันนะครับแชร์นะอันนี้ทิ้งใช่ไหมเอ่ย สร้าง เอาสะสมผมว่าน่าจะเป็นพวกสะสมแล้วนะครับเดี๋ยวมี17ชิ้น สะสมก็จะได้เงินอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะครับออกไปกับห้องนี้ ออกยังไงแล้วเนี่ยตรงนี้นั่นเอง สุดท้าย shop ครับผมก็มีทั้ง store ทั้ง shop นะครับ shop ก็เยนเลยเงินเยนนะครับผมก็ซื้อเพชร ตัวนี้นะครับเป็นสีเขียว มีเปิดฟรีนะครับอย่าลืมมาเปิดฟรีกันด้วยแล้วก็นอกนั้นก็ใช้ซื้อของโน่นนั่นนี่แหละนะครับสายเปรย์ก็จัดไปมี costume ด้วย น่ารักน่ารักนะฮะสาย costume จัดมานะครับผม shop ตรงนี้คืออะไรครับก็ เป็นร้านค้าทั่วไปนะครับซื้อได้โดยใช้เงินตรงนี้ แม็กแม่งเลย ใช่ไหมไม่ใช่เงินตัวนี้นี่หว่ามันสงสัยไอ้นี่มั้ง PVP ป่ะ เออนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้น นะครับระบบอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับมีระบบ setting นะครับปรับภาพนู่นนั่นนี่นะครับปรับเสียงใช้ Google Line นะครับผม แล้วก็จดหมาย นะครับแล้วอีไลวันนะสมุด นี่ก็มาดูตัวละครนะครับ ตัวไหนยังไม่มีดูไม่ได้นะครับผม นะฮะแล้วก็จะแบ่งเป็น มีสถานที่ประมาณนี้เยอะแยะนะครับผมมีให้เล่นมากมายครับเกม นี้นะฮะส่วนตัวนี้คือ ก็คล้ายๆกาชานั่นแหละใช่ไหม กดแม่งเลยหรือเป็นไอ้นี่วะอ๋อเป็นข่าวสารนะครับคาดว่าแล้วกันนี้ก็เป็นกิจกรรมต่างๆนี่ ทำเสร็จแล้วก็ทำอะไรเสร็จปุ๊บมันจะมีของรางวัลนะครับผมก็ น่าจะเป็นรายวันรายสัปดาห์เนาะ นะครับอย่าลืมมารับกันด้วยแล้วกัน ส่วนตรงนี้กดไม่ได้นะอันนี้เป็นเฟรม แอดเพื่อนไปปั๊บปั๊บปั๊บ นะครับผม นะก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วแหละนะครับผมก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็มีเท่านี้แหละนะครับผมอีกอย่างหนึ่งเปลี่ยนตัวละครนี้ได้ นะครับ เปลี่ยนอย่างนี้ เปลี่ยนได้เปลี่ยนใครก็ได้ ได้หมด นะเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย นะครับแต่มันไม่ไลฟ์อ่ะต้องเป็นพวก SSR เนี่ยมันจะไลฟ์นะไลฟ์คือมันจะแบบ มีการกระดิกนิดๆน่ารักน่ารักนะครับ <laughs> นะ โอเค ตัวเดิมไปไหน เอาเฮียเดินไม่ได้ SSR เว้ย นี่ โอเคครับผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับสวัสดีครับผมไปละ